เอาละครับสวัสดีทุกคนว่าผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox และอยู่ในหมู่บ้านโอไฮโอนะครับ ไอ้เหี้ยกูแค่เหยียบหมอนกูก็ตายแล้วเอาละเอ้ยออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกเลยไปซื้ออะไรกินดีสวัสดีประตูเปิด ไอ้เหี้ยเพื่อนบ้านเดินชนกูตายเลยเอาไปเอาไปไหนเฮ้ยมึงใจเย็นดิ เอา เอามันจะเดินมาไหมเฮ้ยเดินใครก็เดินอย่างนั้นล่ะพี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่คือท่าเดินมึงปกติเหรอไปแล้วไปแล้ว โอ้ checkpoint ไอ้น้องเฮ้ยเหี้ย เครื่องดูดฝุ่นดูดตีนตาย หลบดิไปไปเลื่อนเดินไปเลยเพื่อนบ้านที่แสนน่ารัก อ่าโอเคกูเดินไปละ แล้วเราก็ไม่ต้องหุยเครื่องดูดฝุ่นจะดูด ยานะ โอ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรกินบ้างนะ เฮ้ยอ่าไม่ได้แดกกูหรอกเครื่องดูดฝุ่นโง่ไอ้เหี้ยนี่ไปลำอะไรอยู่ข้างบนวะนะ เปิดประตูดิท่าเทียบเรือ เปิดประตูเอากุญแจ นี่ก็เป็นวันปกติที่เอ่อผมก็เจอประจำอยู่แล้วนะแถวๆนี้ก็มีเหมือนกันประตูประตูท่าเทียบเรือ ก็ปกตินี่เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่อ๋อผมจะ spoil ให้ว่าผมเล่นผ่านไปแล้วรอบหนึ่งมันก็เป็นชีวิตที่แสนปกติธรรมดาทั่วไปแล้วเราไม่ควรเดินผ่านหน้ารถเพราะว่าแม่งจะเหยียบเราตายนะเอาไม่เชื่อเอาดู <laughs> เหี้ยตายคู่เลยเอ้าอ่าไปทางนี้ครับให้เราเดินผ่านตรงท้ายรถนะครับทุกคนหน่อยแม่ใครที่จะมาเมืองโอไฮโอนี่ก็ต้องแบบมีไหวพริบที่ดีหน่อยนะ แล้วตอนนี้จะเป็นเอ่อไฟแดงนะผม อย่าเดินถ้ากูจะเดินนะทำไมเฮ้ยหลบดิ หมุนทำไมเหี้ยอะไรเออ เออยุงกัด <laughs> ยุงกัดตีอ่ะมาถึงด่านสามครับด่านสามให้เราหาจังหวะดีๆเพราะว่ารถมันจะบ้านมึงเติมน้ำมันอย่างนี้กัน เอาล่ะเราจะเข้าไปตรงนี้มันจะวนตรงนี้รอบนึงวุบแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเก็บดิเก็บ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  กูโดนอะไร เฮ้ย ตอนนี้จังหวะนี้เราเดินไปที่กุญแจนะครับผมอย่าอย่า ดังนั้นเราก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับผมเดินไปแล้วครับ อุ้ยเชี่ยไม่ตายได้ไงวะนะ โอเคพอตรงนี้ปุ๊บเราจะเอากุญแจมาไขตรงนี้นะครับผมเปิดประตูดิเออ แล้วตรงนี้ อ่ะตรงนี้ครับผมพยายามอย่าชนไอ้ตู้นี่ด้วยแล้วก็พยายามเดินอย่าเหยียบน้ำนะครับผมน้ำมันอันตรายแล้วแถวนี้น้ำอันตรายมากน้ำนี่สามารถกัด อะไรอะไรวะ เหี้ยอะไรวะนะ ก็คือเหี้ยอะไรนะ โอ้ <laughs> เตะเล็บขบแตกเดินทางนี้นะผมระวังมดนิดนึงนะผมมดแถวนี้มันอันตรายมาก แม่ง <laughs> นี่มดหรือเหี้ยอะไรขีปนาวุธเลย เอาตัวติดกำแพงนะครับเราหาจังหวะแล้วก็เดินมาตรงนี้ครับผมพอมาตรงนี้เอาตัวติดกำแพงแล้วก็หยิบกุญแจนะครับเอามึงเดินมาได้ไงเนี่ยมึงเก่งมากเลย กูสอนตั้งนาน <gasps> ก็ไปไปครับทางนี้ครับผมแล้วก็เราเข้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับ นะครับเห็นอะไรบ้างทำไมมันเร็วอย่างนั้นน่ะทำไมมึงเร็วอย่างนั้นน่ะแล้วตรงนี้นะผมอย่าเดินตัดหน้านะครับเดินตัดหน้านี่ตายหาแน่นอนครับ อันนี้ครับเปิดประตู โอ้ยใครก็มัน ฉีดยุงแถวนี้กูตายเลย <laughs> อ่ะด่านห้าเลยแล้วกันอ่าด่านห้าตอนนี้ก็จะมีเอ่อพวกลูกชิ้นมหาสนุกนะครับถ้าเกิดเราลงไปก็จะกลายเป็น เป็นอย่างนี้นะครับไอ้เหี้ยจอสว่างเลยเออไฟช็อตตูดอันนี้ครับเราค่อยๆตะแคงมาครับตะแคงมาตะแคงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทางนี้โอ้โหทางนี้ easy ครับยัง easy อยู่แต่ต่อไปนี้ไม่ easy นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเราไม่ได้มาทางนี้นะครับผมเราต้องมาทางนี้เท่านั้นแล้วนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตอนแรกกูยังไม่รู้ว่ามึงคือตัวอะไรเนี่ย อันนี้ครับเราก็เดินไปอันนี้อย่าเดินตรงอันนี้นะครับห้ามเดินใต้ป้ายนะเพราะว่าถ้าเดินใต้ป้ายจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ป้ายแม่งตั้งอยู่นี่เป็นร้อยเป็นพันปีกูเดินผ่านทีที่กูตายเลยทำไมมึงเดินชิวจังวะเพื่อนอันนี้ครับลงทางนี้นะครับลงลงเลยลงเลยรหัสจังหวะนะครับผ่านจังหวะวุบเข้าตรงนี้ไม่งั้นอย่าแม่งโดนเหยียบ นั่นแหละฮะ เขาไม่ได้โดนเหยียบนะเมื่อกี้เขาโดนป้ายทับหัวตายนะ ฮึบแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ อ่ามันคือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <gasps> เกือบไปทางนี้ครับผมเราเดินมาทางนี้ปุ๊บ เราก็มาทางนี้ครับรอรอรอจังหวะรอจังหวะรอมันไปก่อน โอเค เดี๋ยวมันไปสักปุ๊บเราก็หยิบกุญแจเลยหยิบกุญแจปุ๊บ แล้วเราเดินกลับ <gasps> กลับมาให้เร็วที่สุดนะไม่งั้นแม่งไอ้เหี้ยที่เหยียบตายมันคือสัตว์ประเภทอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่แม่งตัวใหญ่มากที่จริงน่าจะโดดได้ปะเอออยากรู้ว่าโดดได้ปะ ไหนๆก็อันสุดท้ายละถ้าคือถ้าถ้าโดดไปได้ทุกคนก็อ้อมนะแต่ผมเล่นผ่านแล้วถ้าโดดไม่ได้คือทุกคนก็อ้อม <laughs> มองหน้าทำไม แต่ถ้าเกิดโดดได้ก็ไม่เป็นไร โอเคมันคือโดดไปได้ <laughs> ดังนั้นควรอ้อมทุกครั้งไปครับด่านที่หกด่านที่หกเราพอเราไขกุญแจเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะเจอกับเอ่อฝูงแมลงปอ <laughs> แถวนี้นะเขากำลังหาออกหากินตอนกลางวันนะเราก็เดินไปเลยครับว้าวว้าวมองไม่เห็น <laughs> มันจอขาวมันมองไม่เห็นนะ ไปครับเดินตรงไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเอ้ย ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนนะครับปีนขึ้นบันไดเลย แล้วก็ตรงนี้นะเราก็ระวังไอ้แดงๆนี่แล้วกันเพราะว่าพอเราลงไปปุ๊บแบบมันจะตามเราทันทีเลยเว้ยมันเป็นแบบติดตาม เรารอให้มันไปไกลก่อนนะแล้วเราค่อยเดินอ่ะตรงเนี้ยต้องรอต้องรอจังหวะเฮ้ยไปแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้นะครับเราก็รอตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นเลยกด spacebar โดด โอเคมัน เฮียมันตามมันไว้มันตามมันไว้ ดิบหลบเลยแล้วก็กระโดดตรงนี้รอบนึง ใช้หัวไถขึ้นมา โอเคครับเรา checkpoint ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มึงเดินไปไหน นี่ดูลูกพี่ดิพี่ที่ใช้ชีวิตมาก่อนนะไอ้น้องตามพี่มา เดินมาเลยมันไม่ได้ตามเลยมันเดินนำหน้ากูหลบดิ นี่ดูพี่นะดูพี่นะเดี๋ยวพี่จะเดินข้ามให้ดู ตะพี่แบบเมื่อกี้เหี้ยอะไรบินผ่านกูวะเดินมาแล้วครับ มาตรงนี้ฮะอะไรอ่ะ เอามาตรงนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้ แล้วก็ checkpoint ตรงนี้นะครับผม เราอยู่ที่ด่านที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะจากนั้นนะกด E ครับกด E เพื่อหารหัสผ่านกูก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ อาจจะเป็นทางลัดเพื่อไปหาเอออะไรกินอะไรเงี้ยเออหิวกลางวันแล้วไปหาอะไรกินกด E ตรงนี้ดิ เอ้าเฮียไปให้กูกดอีกเราต้องรอจังหวะในรถไถคันนี้ไม่ใช่รถไถนี่คือตัดหญ้า <laughs> ไม่คือรถไถขนาดมันใหญ่มาก เอ้ากด E ไม่ทันนะกดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะได้เราว้าว <laughs> ไม่โดน โอ้เฮียประตูลงรถบ้านมึงเป็นงี้อะเนี่ยโอเคมันหงายขึ้นเราก็เดินไปพอเราเปิดปุ๊บเราเดินไปตรงนี้โอเคหารหัสผ่านตรงนี้นะอีกรหัสผ่านก็จะอยู่ตรงละอ่าต้องเข้าประตูลงรถมา อันที่สองอันนี้อันที่อะไหรสามสองอะไรเงี้ยปึ๊บเดินเข้าไปเออเออแล้วทุกครั้งที่ตายย้ำเตือนว่าทุกครั้งที่ตาย รหัสมันจะรีใหม่หมดเว้ยเราจะไม่ซ้ำกันเนี่ยกลายเป็นศูนย์แล้ว กูศูนย์แล้วเนี่ยแต่นั้นพอเราได้รหัสผ่านมาทั้งหมดใช่ไหมครับให้เรามากรอกตรงนี้นะผมขี้เกียจเดินผ่านแล้ว <laughs> ขี้เกียจเดินผ่านแล้วไหนๆก็ผ่านมาแล้วแล้วตอนนี้คือเป็นด่านที่ หนึ่งในด่านที่ยากที่สุดเลยบอกเลยไอ้ด่านเครื่องตัดหญ้าหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นด่านล่าสุดที่ผมยังเล่นไม่ผ่านณปัจจุบันนะ ยังยังเล่นไม่ผ่านมันมีทั้งหมดสิบสองมั้งสิบสอง สิบสามด่านมั้งน่าจะสูงสุดมันมีคนได้สิบสามเนี่ยเชี่ยที่เก่งไปไหนเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่มันมาจากโอไฮโอของแท้แน่นอนปึ๊บเราจังหวะขึ้นต้นไอ้เหี้ยกระจกมึงมาจากไหนเนี่ยกูลืมว่ามีกระจกมันก็ขวางเออปุ๊บลงไปปุ๊บหาจังหวะแล้วก็ ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ยได้ผ่านแล้วว่าผ่านแล้วว่า ไปครับผ่านตรงนี้ไอ้เหี้ยเกือบโดน ปุ๊บ ต้องหาจังหวะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคผ่าน checkpoint yes ในที่สุดวันนี้กูก็เลยผ่าน เล่นมาทั้งวันเมื่อวานยังไม่ผ่านเลยนี่เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรอะ ลิฟต์เหรอ โอเคไปไปด้วยไปพี่ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านผมนะครับเออเขาก็ไปกับผมเหมือนกัน <laughs> พูดเองเออเองอะเอ๊ะข้างบนโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอะ เมื่อกี้มันอะไรอะโอ้โห ตายป่ะน่ะ รอรอก่อนรอจังหวะรอจังหวะฮึบเออเออ เล็บตีนกู <laughs> แน่ใจนะรับส่งนักเรียนน่ะ รอรอ เฮ้ยถ้าเราอยู่ตรงนี้จะตายป่าวะ เก็บได้ E คืออะไรอ่ะมันเป็นภาษาเกาหลีหนึ่ง ปึ๊บขึ้นไปปุ๊บ รอรอรอก่อน อันนี้เราห้ามเหยียบสินะปุ๊บรอเวลาปุ๊บเราเดินทางนี้ทางนี้เสร็จปุ๊บ เอ้าเฮีย เอ้าเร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 าเอาอยู่นี่ ตรงนี้ ต้องต้องใช้เวลา มึงรีบกดดิอึ๊บมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ กด E E E ดิมึงก็ E ดิเฮ้ยเฮีย มึงไม่ E ฮะ กูเก็บมายังเนี่ยเอาเก็บมาแล้ว เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ โอเค ประตูโอ้ เฮียอะไรโอไฮโอกูมีประตู Minecraft เด้อ เข้าไปก็ได้ เอานี่นี่อะไรไปครับขับรถกันและนี่ก็คือรถ ที่ขับในกันในโอไฮโอว้าว เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่ตายเหรอ เอ้าตายได้ไงอ่ะพวกนั้น ไอ้เหี้ยนี่รถหรือปากกระป๋องวะบอกบางชิบหายเลยไปครับขับโอ้โห speed ความเร็วไอ้น้อง หรือว่าห้ามชนกันวะเพราะชนปุ๊บคือระเบิดเลย มันต้องมีอะไรอยู่ตรงพื้นแน่ๆเลยวะเอาไหมโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถในโอไฮโอของเราแข็งเก่งทุกคันนะครับ วุบวุบโอ้โหเอาเอามึงเบรกอะไรตรงนี้ไปดิ อันตรายจังมึงจะขวางทำไมเฮีย error ไปไป โอ้ยโอ้ยไม่ระเบิดว่ะ เฮียอะไรเนี่ย เรายังไปไงอะ ฮะ ข้างบนนี้เหรอ แบบนี้ อุ้ยไปอะไรจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย มันจะระเบิดไปเนี่ย <laughs> กูเสียวจังเลยทุกที่มันอาจจะมีระเบิดก็ได้นะ อุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วกูขึ้นเลย วาร์ปเลยแล้วมึงขับรถทำไมเนี่ยเอ้าแล้วกูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ไหนเนี่ย checkpoint โอ้ย checkpoint เจอแล้ว checkpoint ขอบคุณครับด่านสิบสองแล้ว แล้วทำไมมัน lag จังลุงหวัดดีเออไม่จะบอกเอ่านไม่ออกใครอ่านออกก็คอมเมนต์ไว้ข้างด้านล่างได้ที่ทำอะไรใส่ขาวๆอะครับ โอเคแม่งพากูไปสวรรค์ทันทีกดได้ปะ เอ้า กูอยู่ที่ไหน เอ้าภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกไม่มีปืนให้ให้กูทำอะไรอะ ทำอะไรกูวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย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 กูหลบได้ไงเฮ้ยเราจะทำยังไงมึงอะเฮ้ยเฮียว้าย โอ้ยเกือบโดนอะอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไร What shit เอ้าเอ้าโอ้เลือดกูเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เห็นมันไปทางให้กูยืน เอาทางนี้อะไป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 เฮ้ยทางนี้ทางนี้อ่ะฮะอี ไงต่อ ไงต่อ เอากูจุ่มเข้าไปข้างในแล้วเอาเอา แล้วกูเข้ามาทำอะไรตรงนี้อะ เอ้า บางครั้งไม่ก็ตายอะไรแบบงงงงงงกูทำไอ้เหี้ยอะไรดีเนี่ยลุงลุงช่วยผมด้วยลุง ลุงแม่งนอนแล้วกูออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย อ๋อเอาออกไปข้างนอกได้แล้วกูไปเข้าไปทางไหนตรงนั้นวะแล้วแล้วกูต้องไปที่ไหนอ่ะเอาทางนี้หรือเปล่าน่ะ นักเรียน <laughs> เฮ้ย อยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันเอ้าแล้วก็ตายได้เอา โอเคมาถูกทางเนาะคงไม่โดนรถชน ผมนี่เอ้า กูโดนอะไรตายอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราต้องเรียนกูจะมาเนี่ย นี่คือนี่คือรถโรงเรียนกูใช่ไหม โอเคขึ้นแล้ว เอ้า ทำไมอยู่ข้างบนอ่ะ อู้ปั่นแล้ว เอ้า เอ้ากูต้องหลบ <laughs> โอ้ยเชิดกูต้องหลบอีกเหรอกูต้องแบบไม่ต้องหลบอะไรเงี้ยต้องรอใหม่โอเคอ่าโอเคกูต้องหลบใช่ไหมอ่ะยืนประมาณนี้หลบได้ปีปีไปเลยครับลูกพี่ อ่าอ่ะ โอเคครับผม bye bye แล้วเจอคลิปหน้าครับวันนี้ก็คงเอาชีวิตรอดในโอไฮโอได้แค่นี้แหละได้แค่ stage สิบสองนะมันไปต่อได้หรือเปล่าว่ามันน่าสงสัยนะตรงเนี้ย โอเคไปต่อไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าไปต่อได้วะลองขึ้นรถเมล์ก่อนดิขึ้นรถเมล์ก็โดดขึ้นตรงนั้นน่ะเออ อาจจะไปได้ก็ได้นะ